พระมหากัปปินะเป็นพระราชโอรสของพระมหากษัตริย์ผู้ครองนครกุกุตาวดี ในปัจจันตชนบท มีพระนามเดิมว่ากัปปินะ เมื่อพระราชบิดาที่วงคตแล้วได้ครอบครองราชสมบัติสืบต่อมา ได้พระนามใหม่ว่าพระเจ้ามหากัปปินะ มีพระอัครมเหสีพระนามว่าอโนชาเทวี ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระราชาผู้ครองนครสาคระแห่งแคว้นมัทรัฐ พระเจ้ามหากัปปินะมีพระราชฤทัยใฝ่ต่อการศึกษาแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ โดยเฉพาะทรงฝักใฝ่ในการออกบวชเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานอันเป็นคุณธรรมเบื้องสูง ทุกๆวันพระองค์จะส่งอำมาตย์ออกไปสืบข่าวจากทิศทั้งสี่ว่ามีข่าวอะไรบ้าง โดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับพระรัตนตรัย อำมาตย์เหล่านั้นออกจากพระนครไปไกลถึง 2-3 โยชน์ทุกวัน ค่ำแล้วก็กลับมารายงานข่าวให้ทรงทราบ พระเจ้ามหากัปปินะมีม้าอันเป็นพระราชพาหนะ5ตัวคือ ม้าชื่อพละ ม้าชื่อพลวาหนะ ม้าชื่อบุพพะ ม้าชื่อบุพพวาหนะ และม้าชื่อสุปัตตะ โดยปกติพระองค์จะทรงม้าชื่อสุปัตตะเป็นประจำ ส่วนม้าที่เหลือพระราชทานให้อำมาตย์หรือทหารใช้เป็นพาหนะไปสืบข่าวต่างๆ วันหนึ่ง พระองค์เสด็จประพาสราชอุทยานพร้อมด้วยอำมาตย์และข้าราชบริพาร 1,000 คน ได้พบพ่อค้าที่เดินทางมาจากเมืองสาวัตถี รับสั่งให้เข้าเฝ้าถามข่าวสารจากเมืองสาวัตถีนั้น ครั้นเมื่อพ่อค้าได้กราบทูลว่า ขอเดชะ ข่าวอื่นไม่มี แต่ในเมืองสาวัตถีนั้น บัดนี้มีพระพุทธเจ้า มีพระธรรม และมีพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วในโลกพระเจ้าข้า พระเจ้ามหากัปปินะพอได้สดับข่าวคำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ทั่วทั้งพระวรกายถูกปีติโสมนัสเข้าครอบงำอย่างท่วมท้น จนหลงลืมพระสติไปชั่วขณะ พอสติสัมปชัญญะกลับคืนมาแล้ว พระองค์ได้ตรัสถามซ้ำอีกถึง3 ครั้ง บรรดาพ่อค้ากราบทูลยืนยันเช่นเดิม จึงรับสั่งให้อำมาตย์เขียนพระราชสารถึงพระชายา รับสั่งให้พระราชทานรางวัลแก่พ่อค้าจำนวน 300,000 กหาปณะ และขอสละราชสมบัติให้พระชายารับครอบครองสืบต่อไป ส่วนพระองค์เองพร้อมด้วยอำมาตย์ผู้ใกล้ชิดเหล่านี้ จะขอออกบวชอุทิศเฉพาะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้แล้ว มอบพระราชสารนั้นให้พ่อค้านำไปถวายแด่พระชายา แม้อำมาตย์เหล่านั้นก็เขียนจดหมายถึงภรรยาของตนของตนดุจเดียวกัน จากนั้นก็ได้ติดตามพระเจ้ามหากัปปินะออกจากพระราชทยานมุ่งสู่พระนครสาวัตถี เส้นทางเสด็จของพระเจ้ามหากัปปินะนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากธุรกันดารผ่านทั้งป่าและภูเขาโดยเฉพาะมีแม่น้ำใหญ่สามสายคือแม่น้ำอารวปัจฉาแม่น้ำนีลวาหนาและแม่น้ำจันทภาคาขวางหน้าอยู่ ซึ่งแต่ละสายนั้นทั้งกว้างและลึกมากจะข้ามได้ก็ต้องอาศัยเรือหรือแพขนาดใหญ่ซึ่งก็หาได้ยากพระเจ้ามหากัปปินะทรงมีพระดำริว่าถ้าจะรอเวลาหาเรือหรือแพก็จะทำให้ล่าช้าเพราะความเกิดนำไปสู่ความแก่ ความแก่นำไปสู่ความเจ็บและความเจ็บนำไปสู่ความตายทุกลมหายใจเข้าออกย่อมนำไปสู่ความแก่และความตายทั้งนั้น เราไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่ ดังนั้นเราออกบวชเพื่ออุทิศต่อพระรัตนตรัย ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนั้นขอให้น้ำนี้จงอย่าได้เป็นเหมือนน้ำเลย ครั้นทรงมีพระดำริดังนี้แล้วทรงระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยมีพุทธานุสติเป็นต้นแล้วเสด็จลงสู่แม่น้ำพร้อมทั้งบริวาร 1,000 คน ม้าทั้งหลายวิ่งไปบนผิวน้ำเหมือนกับวิ่งบนแผ่นดินแม้แต่ปลายกีบม้าก็ไม่เปียกเลยสักนิดเดียว เวลาใกล้รุ่งของราตรีนั้นพระบรมศาสดาทรงตรวจดูสัตวโลกได้ทอดพระเนตรเห็นพระเจ้ามหากัปปินะพร้อมทั้งบริวารผู้ทรงสละราชสมบัติออกบวชอุทิศเฉพาะพระรัตนตรัย ท้าวเธอพร้อมทั้งบริวารจักบรรลุพระอรหัตผลพร้อมทั้งปฏิสัมภิทาทั้งหลายสมควรที่เราตถาคตจะกระทำการต้อนรับเสด็จครั้นแล้วพระพุทธองค์ทรงบาตรและจีวรเสด็จออกต้อนรับสิ้นระยะทาง120 โยชน์ประหนึ่งว่าพระเจ้าจักรพรรดิทรงต้อนรับกำนันนายบ้านฉะนั้น ได้ประทับเปล่งพระรัศมีภายใต้ร่มต้นนิโครธณริมฝั่งแม่น้ำจันทภาคาพระเจ้ามหากัปปินะได้ทอดพระเนตรเห็นพระรัศมีนั้นแล้วทรงมีพระดำริว่า แสงสว่างนี้ไม่ใช่แสงจันทร์แสงอาทิตย์หรือแสงสว่างจากเทวดาตนใดตนหนึ่ง จักต้องเป็นแสงสว่างแห่งพระบรมศาสดาอย่างแน่นอน เมื่อทรงพระดำริดังนี้แล้วเสด็จลงจากหลังม้าพร้อมทั้งบริวารเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตามสายแห่งพระรัศมีนั้นถวายบังคมแล้วประทับนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงแสดงอนุบุพพิกถาให้สดับจบลงแล้วพระราชาพร้อมทั้งบริวารได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้วกราบทูลขออุปสมบทพระพุทธองค์ได้ประทานด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาพระนางอโนชาเทวีได้ทราบข่าวสารจากพ่อค้าเหล่านั้นตรัสซักถามได้ทราบความแน่ชัดทุกประการแล้ว เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าเช่นเดียวกันให้รางวัลแก่พ่อค้าเหล่านั้นแล้วชักชวนภริยาอำมาตย์ทุกคนเสด็จออกบวชโดยทำนองเดียวกันกับพระสวามี พระพุทธองค์ทรงรับเสด็จดุจเดียวกันกับพระเจ้ามหากัปปินะและทรงบันดาลฤทธิ์ มิให้สามีภรรยาเหล่านั้นเห็นกันเพื่อมิให้เป็นอันตรายต่อการฟังธรรม เมื่อพระนางเสด็จมาถึงแล้วได้กราบทูลถามถึงพระสวามีและหมู่อำมาตย์ พระบรมศาสดา รับสั่งให้ประทับนั่งลงก่อนแล้วจะได้พบกันณที่นี้ เมื่อพระเทวีและหญิงเหล่านั้นประทับนั่งเรียบร้อยแล้ว พระพุทธองค์ทรงแสดงอนุบุพพิกถาให้สดับเมื่อจบธรรมกถาพระเทวีและหญิงเหล่านั้นได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ส่วนพระมหากัปปินะและภิกษุบริวารเหล่านั้นซึ่งนั่งฟังอยู่ด้วยได้บรรลุพระอรหัตผลด้วยกันทั้งหมด พระพุทธองค์จึงทรงคลายฤทธิ์ให้พระเทวีเห็นพระสวามีและหญิงเหล่านั้นเห็นสามีของตนของตนแล้วกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธองค์รับสั่งให้อุปสมบทในสำนักของนางภิกษุณีที่เมืองสาวัตถี และพระพุทธองค์ก็ทรงพาภิกษุเหล่านั้นเสด็จสู่กรุงสาวัตถีพระมหากัปปินะเถระนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ในที่พักหรือที่ใดก็ตามท่านมักจะเปล่งอุทานว่าสุขหนอสุขหนออยู่เสมอ ภิกษุทั้งหลายคิดว่าท่านยังรำลึกถึงความสุขในราชสมบัติอยู่จึงพากันไปกราบทูลพระบรมศาสดาพระพุทธองค์แม้ทรงทราบแล้วแต่ก็ทรงรับสั่งให้พระมหากัปปินะเข้าเฝ้าแล้วตรัสถามถึงเหตุแห่งการเปล่งอุทานให้ได้ยินกันทั่วไปณที่นั้นเพื่อคลายความสงสัยแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพระมหากัปปินะบุตรของเรานี้เปล่งอุทานอย่างนั้นเพราะปารภอมตะมหานิพพานเป็นการเปล่งเพราะความอิ่มเอิบในพระธรรม พระมหากัปปินะเถระนั้นท่านได้รับการมอบหมายจากพระบรมศาสดาให้เป็นผู้ให้โอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายซึ่งท่านก็ได้สนองพระบัญชาด้วยดี พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ให้โอวาทภิกษุ